ตอนนี้คนที่ถือใบสั่งจราจรอยู่นะครับอาจจะชะลอการจ่ายเงินไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจ่ายเลยก็แล้วแต่นะครับก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเพราะว่าตอนนี้ศาลปกครองเขามีคำสั่งนะครับยกเลิกไอ้ระเบียบของตำรวจแล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคือก่อนหน้าเนี่ยประมาณปี 63 ตำรวจเขาออกระเบียบมาเกี่ยวกับค่าปรับจราจรนะครับก็คือเขาล็อกค่าปรับไว้ตายตัวยกตัวอย่างเช่นฝ่าไฟแดงปรับ500 บาทซึ่งมีคนเขาไม่เห็นด้วยนะครับเขาก็ไปฟ้องศาลปกครองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยมีสิทธิ์ใช้ดุลพินิจในการปรับมากหรือปรับน้อยอาจจะปรับ200 บาทปรับ100 บาทก็ได้แต่ว่าไอ้คำสั่งนั้นน่ะมันปรับไป500 บาทซึ่งมันตายตัวนะครับเขาก็มองว่ามันไม่ถูกต้องและประเด็นที่เขาฟ้องอีกอันนึงก็คือไปบังคับเขาให้จ่ายถ้าไม่จ่ายเนี่ยต่อภาษีไม่ได้ซึ่งเขาก็มองว่ามันไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้โต้แย้งนะครับแล้วก็ในเรื่องของใบสั่งเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลส่วนเรื่องภาษีรถยนต์เนี่ยไอ้เรื่องภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์มันคนละเรื่องกัน คุณไปใช้มาตรการอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องเขาก็เลยไปฟ้องศาลปกครองซึ่งศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าโอเคให้ผู้ที่ฟ้องเนี่ยชนะคดีแล้วก็ให้ตำรวจแพ้คดีเพราะฉะนั้นไอ้คำสั่งที่ตำรวจออกมาประมาณปี 63เนี่ยนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับแต่ว่าคดีเนี่ยตำรวจเขาอยู่ระหว่างอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดซึ่งก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยจะสั่งว่าอย่างไรในเรื่องนี้นะครับผมก็อยากฝากถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่าคือถ้าคุณออกระเบียบออกมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันเกิดความเดือดร้อนกับประชาชนโดยเฉพาะถ้าศาลสั่งว่าระเบียบเนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วคุณออกมาได้ยังไงนะครับตรงนี้ฝากถึงความรับผิดชอบนะครับว่าจะรับผิดชอบกับประชาชนอย่างไรกับคำสั่งที่ได้ออกไปแล้วเนี่ยคุณจะรับผิดชอบในสิ่งนี้อย่างไรเพราะว่ามันสะเทือนกับคนที่ใช้รถใช้ถนนทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการออกคำสั่งมาถ้ามันออกมาไม่ชอบเนี่ย คุณต้องมีความรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่ใช่นิ่งเฉยนะครับแล้วส่วนประชาชนที่ได้รับใบสั่งเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับในเรื่องของ157นะครับถ้าใครอยากที่จะดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับในส่วนนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้คดีเนี่ยมันยังไม่จบมันอาจจะต้องรอถึงศาลปกครองสูงสุดสั่งอีกทีหนึ่ง จริงๆเนี่ยไม่ใช่เคสแรกหรอกนะที่ตำรวจทำมาแล้วมันไม่ถูกต้องก่อนหน้านี้เคยมีคนเมาแล้วขับนะครับตำรวจไปแจ้งข้อหาพยายามฆ่าหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยนะครับศาลก็ไม่เอาด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องฆ่าคนตายโดยเจตนาเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่านะครับการที่เมาแล้วขับเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เรื่องอื่นอะที่มันไม่ใช่เจตนาฆ่านะครับตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็น่าแหกมาทีแล้วคดีนี้รอดูนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดจะสั่งยังไงนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือว่าต่อประชาชนอย่างไรบ้างก็รอติดตามดูกันอีกทีนะครับ